วันนี้ก็จะเป็นวันสบายๆของเรานะครับ ไม่น่าจะเล่น poker เหนื่อยหัวกันหมดทั้งสองคนแล้วครับ ก็เลยไปเช่ารถคันนี้มา เช่ามาด้วยราคา รวมทั้งหมดเลยรวมค่าส่งเอาเขามาส่งด้วยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เหรียญ แต่ค่ารถอย่างเดียวประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วย คราวนี้ plan ของเราวันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะไปซักผ้า แล้วเราก็กินข้าว แล้วก็อาจจะดูโชว์ หรืออาจจะไปเที่ยวตามโรงแรมต่างๆ ไปดูสระว่ายน้ำพักผ่อนนะครับ วันนี้อาจคิดว่าถ้าจะเล่น poker ก็น่าจะไปเป็นดึกๆ cashgame สบายๆครับวันนี้ไปนะครับ
Subpoena former President Donald Trump to testify before them. We'll have more on this vote in the next five days.
ดูสภาพครับ ขับรถเล็กซัสมาแล้วก็มาซักผ้า <laughs> ตอนนี้เรามาที่เซาพอยต์นะครับ ออกมาจาก Strip อีกประมาณ แปดถึงสิบ ไมล์นะครับ ก็เห็นมาว่ามันมีโต๊ะ poker อยู่ แล้วก็มีเกม three five run ประมาณ สาม เกม ก็คิดว่าเฮ้ยอาจจะมีสิทธิ์ที่เกมจะดีก็ได้นะครับ แล้วก็วันนี้เช่ารถมาพอดีก็เลยเออลองมาเช็คดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ Encore นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปเล่น Satellite ซึ่งถ้าได้ตั๋วเนี่ยก็จะได้ไปเล่นทัวร์นาเมนต์ใหญ่การันตีล้านเหรียญครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงครับ เราเข้าไปที่ Satellite ครับ เข้าไปค่อนข้างจะ late แล้วนะครับ blind เป็น ห้าร้อย หนึ่งพัน นะผม hand แรกครับ under the gun call มาครับ แล้วก็ cut off button call มา เราอยู่ที่ small blind ครับ มี Ace กับเจ็ด off suit ตรงนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ สิบแปด big blind นะครับ ก็คิดว่าถ้า all in ไปทุกคนก็น่าจะ fold ครับ all in ไปครับผม คราวนี้ under the gun ครับ แทง under the gun เป็นคนจีนใส่แว่นแบบตี๋ๆดูแบบเอ่ออวบๆนิดนึงนะครับ แทงแป๊บหนึ่ง call ครับผมที่เหลือโฟไปหมดครับ โชว์มามี King สิบ ครับ flop มาเป็น เจ็ด เก้า สาม turn Queen เอาเขาเพิ่มครับผม River มาเป็น สิบ ครับ ก็โดนไหมครับ buy in แรกอย่างรวดเร็วครับผม คราวนี้เราก็ buy in เข้าไปอีกครับ เป็น buy in ที่ สอง ครับผม มีคู่ สี่ ครับ cut off open มาที่ สอง พันสี่ร้อย ครับผมเรา all in นะครับผม สองหมื่นหกพัน ครับเขา call มามี Ace เก้า spade ครับ flip ครับผม flop มาเป็น Queen สิบ สาม turn Jack River Queen ครับ โอเค double up ครับ เราเริ่มมีชิปเพิ่มมาแล้วครับ hand ต่อไปครับ เรามี Ace Jack อยู่ที่ Under the Gun Open ไปที่ สองพันห้าร้อย ครับ มี Cut Off Call มา Big Blind Call มาครับ flop มาเป็น Queen Jack สาม สอง Diamond ครับ Big Blind check ครับ เราตัดสินใจที่จะเช็คไปด้วย Middle Pair ตรงนี้ครับ Cut Off Bet มาที่ สี่พันห้าร้อย ครับ โฟเราตัดสินใจที่จะ call ไปครับ Turn มาเป็น เก้า Spade ครับ ก็ก็กึ่งกึ่งจะอันตรายแต่ก็ไม่อันตรายมากครับ ตอนนี้ก็ยังชนะหลาย ๆ hand อยู่ครับ เราเช็คไปเขา bet มา หกพัน ไซส์นี้แบบ bet เบา ๆ เลยนะครับ จริง ๆ ใจจริง ๆ อยาก check raise แต่ก็เออเฮ้ยเราเล่นแบบ safe safe ไปละกันก็ call ไปครับ พอ call ไปเราเหลืออยู่ข้างหลังประมาณ สามหมื่นหกพัน นะครับ River มาเป็นสาม Spade ครับ เราเช็คไปอีกครับเขา bet all in มาครับ ผมตัดสินใจโฟทิ้งไป ผมไม่รู้เลยว่าเขามีอะไร คนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงดูท่าทาง aggressive aggressive ดูแบบเล่นดุดุมัดผมจุกอย่างนี้นะครับเขาน่าจะอายุไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด อ่ะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณเนี้ยยังดูแบบสาวๆอยู่เลยนะครับ แล้วเขาก็คุยกับคนข้างๆ ผมก็ได้ยินว่าเขาบอกว่าเขามี สาม กับ สิบ River Trip นะ ไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะจริงแหละ เพราะเขาไม่ได้คุยกับผมไง hand ต่อไปครับ blind เป็น แปดร้อย พันหกร้อย ครับผม เรามี Ace สิบ offsuit ครับ อยู่ที่ Early Position Open ไปที่ สามพันหกร้อย ครับ Min Raise ครับผม Button Call ผู้หญิง hand ที่แล้วนะครับ Flop มาเป็น Queen สิบ สาม สอง หัวใจครับ เรามี Ace หัวใจ คราวนี้ผมก็ bet ไปครับ สองพันห้าร้อย เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมพลาดที่ไม่ bet ตรง flop คราวนี้ทำให้เราไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้ว hand range เขามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะ bet ไป คราวนี้พอ bet ไป สองพันแปดร้อย เขา call สองพันแปดร้อย ครับ turn มาเป็น เจ็ด หัวใจ คราวนี้เรามี nut flush draw ด้วยนะครับ ตรงนี้เรามี Ace หัวใจใช่ไหมครับ ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยผมสามารถ check call ได้สบายๆเลย ผมเช็คครับเขา bet เจ็ดพันห้าร้อย ครับผม ผมตัดสินใจที่จะ call ครับ ตรงนี้ยังยังไม่โฟนะครับ แต่ว่าก็เฮ้ยเริ่มอันตรายแล้ว เพราะว่าเขา aggressive มาขนาดนี้นะครับ River มาเป็น ห้า Spade ครับ ผมเช็คอีกครับ เขา bet มาที่ หมื่นสองพันห้าร้อย ครับ ผม snap call เลยเขาโชว์คู่ หก ครับผม ก็ชนะมา pot นี้ แต่ว่าพอจบ hand นี้เสร็จเขาบอกว่าถ้า shove all in ตรง River อ่ะผม call เปล่า ผมบอกว่าผม call ครับเขาบอกโอ้ไม่เชื่อหรอก bullshit อะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกว่าโอเคงั้นผมไม่ call fold ผม fold ผมก็แล้วแต่เขานะครับ แต่ว่าจริงๆ ถ้าเขา shove มาผม call ครับ เพราะว่าผมคิดว่าเขาน่าจะ bluff อะ hand เนี้ย hand ต่อไปครับผมเป็นระหว่าง small blind เจอกับ big blind ครับ ผมมี Ace สิบ offsuit อยู่ที่ big blind small blind call มาครับ เป็นคน Asia ครับ อายุน่าจะมากกว่าผมนิดนึงประมาณแบบ สี่สิบ กว่าๆใส่หมวกสไตล์แบบว่าดูมีอายุแต่ว่ายังแบบดูวัยรุ่นอยู่นะครับ แล้วก็ดูเป็นคนอารมณ์ดีครับ แบบสนุกสนานเล่นสนุก พอเขา call ผมตัดสินใจที่จะ bet เพิ่มไปอีก สี่พัน ครับเขา call เพิ่ม สี่พัน นะผม flop มาเป็น King สิบ เจ็ด สองคลับครับเขาเช็คผม bet ไปที่ สามพันห้าร้อย ครับเขาคิดอยู่แป๊บหนึ่งครับ check raise กลับมาที่ หมื่นสองพัน ครับ คราวนี้เนี่ย stack เขาเยอะมากๆ แล้วก็ cover ผมด้วย คราวนี้เรามี top ทู สุดทางอยู่แล้วครับ all in นะผม ห้าหมื่ มื่นเก้าพันหกร้อย total ครับทั้งหมดเขาแทงยาวเลยครับ ผมบอกเฮ้ยถ้า you call เนี่ยถ้า you แพ้เนี่ย you ลำบากเลยนะ อย่า call เลยอะไรเงี้ยผมก็คุยเล่นกับเขานะครับ จริงๆ คือไม่อยากให้เขา call แหละเพราะผมคิดว่าเขาน่าจะมี draw เพราะว่าถ้าเกิดเขามีคู่เดียวเนี่ยเขาปาทิ้งนานแล้วครับเขาน่าจะมี draw ผมก็เออแล้วแต่เขาอ่ะแต่ผมก็คุยเล่นกับเขาไปเรื่อยๆจนสุดท้ายครับเขาตัดสินใจที่จะ call มาครับมี queen เก้า club ครับนั่นไงครับแล้วเขาเป็นคนเดียวที่ cover ผมด้วยนะครับก็ลุ้นระทึกครับ turn มาครับผม jack club ครับผมไม่รออะไรเลยครับคราวนี้เราต้องมาลุ้นกันที่ river ครับว่าจะเป็น king หรือว่าเป็น สิบ หรือเปล่า ตอนนี้ผมรบกวนเพื่อนๆกดไลค์ให้ก่อนเลยครับเพิ่มพลังครับเผื่อสี่เอาเราจะมาครับคราวนี้เรามาดู river กันครับ river มาเป็น king หัวใจครับผมสี่เอามาให้เราครับ full double up ตรงนี้ชิปเราเพียบครับสบายเลยครับคราวนี้หลังจาก hand นี้ครับผมก็โฟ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 ทุก hand เลยหลังจาก hand นี้ผมมีชิปอยู่ประมาณแสนสามกว่าๆนะครับทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยคนสมัครเยอะมากตอนแรกเขาแจกแค่สิบ seat แต่พอคนสมัครเยอะเขากลายเป็นแจก ยี่สิบห้า ผมก็นั่งไปครับตั้งแต่แสนสามเหลืออยู่ สามสิบหก คนแจกที่ ยี่สิบห้า คนใช่ไหมครับ ผมก็กะว่าเออเฮ้ยนั่งรอไปเรื่อยๆยังไงเนี่ยมันจะต้องได้ ticket อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอผมนั่งดูไปเรื่อยๆ เอ๊ะทำไมคนมันน้อยลงวะ คนที่ได้นะครับ จาก ยี่สิบห้าทำไมมันเหลือ ยี่สิบเอ็ด ผมก็เลยไปถาม supervisor supervisor บอกว่าการทำงานของมันเป็นอย่างนี้ครับเขาเรียกว่า milestone ใครที่มีชิปไปถึงแสนห้าก่อน คนนั้นจะได้ ticket ไปเลย แล้วเขาจะหักจากไอ้ยี่สิบห้า นี้ออกไปเรื่อยๆ เพื่อแบบว่า stack ข้างล่างจะได้แบบยุติธรรมสู้กันได้ ผมก็อ้าว แล้วผมแบบเล่นจนแบบ stack มันค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆ ซึ่งณตอนที่ผมไปถาม supervisor เนี่ยผมก็ยังมีแสนกว่า โดยกลยุทธ์นี้เนี่ยผมสามารถไปอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้ แต่ว่ามันก็ยังมีความเสี่ยง เพราะว่าทุกคนรอแล้วคนไม่ค่อย bust ครับ จากตอนแรกชิวๆนั่งสบายๆครับ คราวนี้ต้องมาเริ่มเครียดละ blind ครับมาเป็น สามพัน หกพัน ผมก็ fold ใคร all in ผมก็ fold มี ace queen ผมก็ fold จนมา hand นี้ครับผม cut off all in มาที่ สามหมื่นห้าพัน ครับ แล้วผมมีอยู่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ที่ big blind ผมคิดว่าเออเฮ้ยมี ace queen diamond ครับ fold ไม่ได้แล้วครับ ตัดสินใจ call ไปครับ flop มาเป็น jack เก้าหกสอง diamond turn เจ็ด river หก ครับ double up มาตานี้เราก็เริ่มมีชิปขึ้นมาละ hand ต่อต่อไปผมก็ open มีคน fold อีก hand หนึ่งผม open มีคน fold คราวนี้ stack ผมก็กลับมาถึงแสนห้าพอดีก็ได้ตั๋วกลับบ้านไปครับ
เราได้ ticket ไป Day ทู นะครับสำหรับ buy-in หนึ่งพันหกร้อย เหรียญก็โดนไปสอง buy ครับ แต่ก็โอเคที่ยังได้ result เดี๋ยวไปดูบรรยากาศพรุ่งนี้กันเลยครับผม
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปเล่นทัวร์นาเมนต์ครับเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่สุดที่เมื่อวานเราได้ satellite ครับ buy-in พันหกร้อยเหรียญตอนนี้ late อยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เล่นค่อนข้างยาวแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวที่ Resorts World ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเราค่อยมุ่งหน้าไปที่ Encore นะครับเดินล้วนนะผมไม่มีนั่งรถครับวันนี้นี่คือผมเดินหลงนะเดินหลงอยู่แล้วเนี่ยเมื่อกี้เห็นว่าวนวนวนมานี่ลิฟต์อยู่นี่ลิฟต์อยู่นี่
ตอนนี้ก็เดินไปที่ Encore ครับผม
ก็จะผ่านร้านทาโก้ที่เรามากินทุกวันนะครับอยู่ตรงนี้ เมื่อวานคนเยอะมากลายแบบต่อกันล้นออกมาข้างนอกถึงถนนเลยครับ เดินไปใกล้จะถึง Encore ละ ก็หวังว่าทัวร์วันนี้จะเป็นไปได้ด้วยดี แล้วเราก็สามารถไป Day ทู ได้นะครับ โอเคครับ คราวนี้เราเข้ามา Day วันเป็น Day วัน C นะครับ เพราะว่าวันแรกผมไม่ได้เล่น แล้ววันที่ สอง Day วัน B ผมมาเล่น Satellite อันนี้ก็เลยเป็น Day วัน C ครับผม คราวนี้เรามาเริ่ม hand แรกครับ เราข้ามมาที่ blind หกร้อย หนึ่งพันสองร้อย เลยแล้วกันครับ Under the Gun Open มาที่ สองพันห้าร้อย ครับ มี Cut Off Call Small Blind Call เรามี หก กับ สี่ หัวใจนะครับ อยู่ที่ Big Blind ครับ ก็ราคามันได้ครับผมก็ call ไปก่อนครับ Flop มาเป็น หก หก แปด Rainbow ครับ เช็คไปถึง Under the Gun Under the Gun bet มาที่ สามพันนะผม โฟร์ โฟร์ กลับมาที่ Small Blind Small Blind Call ครับ คราวนี้พอ Small Blind Call เนี่ย ตรงนี้เรา Slow Play ไม่ได้แล้วนะครับ เรา Raise ไปที่ หมื่นหนึ่งพัน ครับ มี Under the Gun Call มา ผมคิดว่าเขาน่าจะมี Overpair ครับผม Small Blind โฟร์ ครับ Turn มาเป็น เก้า Diamond ครับ ตรงนี้เราเหลือ stack อยู่ไม่เยอะมากนะครับ ก็ All in ครับผม สองพันแปดพันห้าร้อย ครับ เขาคิดไม่นานนะผม call มาเราก็โชว์คู่ Jack มาครับ River มาเป็น เก้า ครับ คราวนี้เรา double up มาครับผม คราวนี้หลังจาก hand นี้นะครับ ผมก็เล่นแบบต้องไถยาวเลย เพราะว่าไม่มีไพ่ให้เล่นเลยครับ card dead แล้ว stack เราค่อยๆลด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 ลงมาแล้วโต๊ะที่ผมนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะเป็นโต๊ะที่ tough มากคือเล่นขยับอะไรไม่ได้เลยครับ ทุกคนเก่งไปหมดเลย จน blind ไปที่ สองพัน สามพัน แล้วครับ ผมได้ย้ายโต๊ะไปอีกโต๊ะหนึ่งแล้วก็มี Ace Queen all in ไปที่ สามหมื่นหกพัน นะครับ ทุกๆคนโฟแล้วก็มี Ace Queen all in ไปครับ Ace สิบ call มาก็ชนะไปครับ hand นี้ แล้วคนที่มี Ace สิบ ตาต่อไป open มาอีกเรามีคู่ King ครับ three bet เข้าไปเขาโฟก็มี stack เพิ่มมาอีกครับ คราวนี้เราเลยเริ่มมีชิปเล่นมากขึ้นครับผม ไปกันต่อที่ blind สองพัน สี่พัน ครับ Early Position Open มาที่ แปดพัน ครับผมเรามีคู่ Ace ครับ three bet กลับไปที่ สองพัน เบาๆครับ ไม่อยากให้เขาโฟครับผมเขา call ครับผม flop มาเป็น เจ็ด เจ็ด หก สองคลับครับ อยู่ดีเขา all in มาเลยครับ ผม snap call เขาโชว์ Queen กับ Jack offsuit มาครับ ซึ่งผมก็งงมากเพราะว่าเขามีค่อนข้างเยอะเลยมีประมาณ สามหมื่นสี่พัน นะครับ ตอนที่เขา all in มา turn มาเป็น สามคลับครับ ไม่จบไม่ง่าย ยังจะต้องมี sweat ให้เราตลอดนะครับ River มาเป็น Ace Spade ครับผม เป็นร้านที่อยู่ข้างๆกันแต่ร้านที่ผมกินเนี่ย ไม่มีคนเลยครับ แต่ว่าร้านข้างๆอ่ะ คนยาวมาก
แซงเกียอร่อยว่าแซงเกีย
พอได้หวานๆ ตอนนี้กำลังจะเดินกลับไปหลังจาก dinner break นะครับ กินข้าวเสร็จแล้วไปครับ คราวนี้เรามี Queen Jack Off Suit อยู่ที่ button ครับ ปกติเนี่ย hand นี้ก็ต้องโฟ เวลาเจอกับ under the gun range อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าคนที่อยู่ under the gun เนี่ยเขาเป็นแบบคนมีอายุนะครับ แล้วก็เขาเล่นค่อนข้างจะ straight forward คือเล่นค่อนข้างจะตรงไปตรงมา ผมก็เลยคิดว่าเออผมอาจจะไป outplay เขาตรง post flop อะไรอย่างนี้ได้นะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะ call ไปครับ เป็น heads up ไปที่ flop flop มาเป็น jack สอง สาม สองคลับครับเขา bet มาที่ หมื่นหนึ่งพัน ครับ ก็ถือว่าไซส์ใหญ่ใช้ได้ครับ แต่ว่าเราโฟตรงนี้ไม่ได้ครับ call ไปก่อนนะผม turn มาเป็น สิบ spade ครับเขาเช็ค ผมก็เออเฮ้ย เริ่มสบายใจขึ้นแล้ว คราวนี้เราน่าจะ value bet ได้ครับ bet ไปที่ หมื่นหกพัน ครับเขา call มาครับ river มาเป็น สี่ หัวใจครับเขาเช็ค ผมก็คิดว่าเฮ้ยตรงนี้เราอาจจะมี best hand ก็ได้นะครับ เรา thin value bet ไปน่าจะดีกว่าเขาอาจจะ call มาด้วย ace high หรืออาจจะแบบพวกคู่ เก้า อะไรพวกนี้ก็ได้ก็เลย bet ไปเบาๆครับ พันหนึ่งร้อย เขา snap call แล้วโชว์ ace jack diamond มาครับผมเนี่ยครับ ไม่น่าเล่นไอ้ queen jack off suit ตรง button เลยอันนี้คือความผิดพลาดมากๆนะครับโอเค ไปกันต่อครับ hand ต่อไปครับ เราอยู่ที่ cut off ครับผมมี king กับสาม off suit ครับ ทุกคน fold มาถึงเราตรงนี้เนี่ย เราสามารถ open ได้อยู่แล้วนะครับ open ไปที่ เก้าพัน ครับ Big Blind call มาครับผม flop มาเป็น ห้า สี่ เจ็ด สอง Spade หนึ่ง Diamond ครับ คนที่อยู่ Big Blind ก็คือคุณลุงตาที่แล้ว ที่เราพยายามจะไป outplay เขานะครับเขาเช็คครับ เรามี gutshot ครับ ตรงนี้เรา bet ไปเบาๆครับผม หกพัน ครับเขา call มาครับผม turn มาเป็นหก Diamond ครับ เรามี straight ตรงนี้ครับ แต่ว่าคุณลุงครับ bet มาที่ หมื่นสองพัน ครับ ผมแบบเอาแล้วไงล่ะ เจอ แปด แล้วหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าตรงนี้เราโฟไม่ได้ครับ call ไปก่อนครับ river มาเป็น เก้า หัวใจครับ คุณลุงอัดมาเลยครับ สองหมื่นห้าพัน ครับ ผมก็โอเค ถ้าเกิดว่ามี แปด ก็ต้องมี แปด แล้วแหละ ผมคิดในใจว่า เฮ้ย หรือว่าคุณลุงจะเล่น range จริง ๆ คือถ้าสมมติว่าเขาบัฟตรงนี้นะครับ คือเขาเล่น range คือเขาอาจจะไม่ได้เล่นไพ่เขาเขาจะคิดว่าเออ range ของเขาน่าจะมี straight ได้มากกว่าผมนะแล้วอีกใจหนึ่งผมก็อยากรู้ด้วยแหละว่าลุงมีอะไร ก็เลยตัดสินใจที่จะ call ไปครับ คุณลุงโชว์ สิบ กับ King off suit มาครับ ผมบัฟครับ โอ้โหเซอร์ไพรส์มาก ๆ ครับ พอหลังจากจบ hand นี้ครับเขาเอาเล่นไปถึงแค่เลเวล สิบห้า นะครับสำหรับวันแรกก็ประคองตัวไปจนจบวันได้ครับ เรียบร้อยครับผมจบวันแรกแล้วพรุ่งนี้ไปเล่น Day ทู กันต่อครับ
ก็ผ่านวันแรกไปได้ด้วยดีนะครับ เหลืออยู่ประมาณ สี่สิบ Big Blind นิด ๆ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยครับผม พรุ่งนี้ก็จะเป็น Day ทู นะครับ มีทั้งหมด สาม วันก็ไปเริ่มเล่นตอนเที่ยงครับผม ลองไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ติดตามกันแล้วกันครับ